รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Kids เด็กไฮเทค
Smart Kids เด็กไฮเทค
ผมพี่รามจิโกไอที
ผมแพทลูกพี่หลามครับ ผมพีทลูกพี่หลามเหมือนกันครับ
มาเจอกับลูกพี่รามสองคนนี้ได้ในรายการทุกสัปดาห์นะครับ กับสาระน่ารู้มากมายเหมาะสำหรับเด็กๆมากรายการนี้นะครับ รายการของเราในวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยมีสาระน่ารู้มาฝากกันเยอะแยะมากมาย ทั้งเรื่องของวิทยาศาสตร์เรื่องของเทคโนโลยีและระวังภัยบนโลกไซเบอร์นะครับ เอาเรื่องแรกก่อน ช่วงแรกของรายการชื่อช่วงอะไรครับ
สนุกคิดวิทยาศาสตร์ครับ
วันนี้เรานำเสนอเรื่องอะไรครับ
ดาวพฤหัส
ดาวพฤหัสโอ้โหนี่พี่ใหญ่ของระบบสุริยะของเรา
อืม ตัวใหญ่ใหญ่เลย
นะฮะแล้วช่วงของคุณล่ะครับ
ใหญ่
ช่วงที่สอง
ทันโลกทันเทคครับ
ครับผมนำเสนอเรื่องอะไรครับ
เอ่อโปรแกรม Presentation ครับ
นี่ได้ข่าวว่าเด็กๆเนี่ยนะฮะเรียนป ห้า ป หกเนี่ยนะครับ
ใช่
จะกำลังจะต้องทำงาน Presentation หรืองานนำเสนอส่งอาจารย์ละ
ใช่ เดี๋ยวไม่
นี่
จะเอาไปให้คุณพ่อคุณแม่ดู
อ๋อได้เลย
จะเลือกสองเรื่องจะได้ไปดู
เดี๋ยวคุณพ่อจะ
ได้เลยครับนะฮะเดี๋ยวจะได้เรียนรู้กันในวันนี้นะครับ แล้วก็ช่วงระวังภัยไซเบอร์ วันนี้จะมาเรื่องของเพจที่พักหลอกลวงโอ้โหจะไปเที่ยวนะบางทีจ่ายเงินจองไว้ไปถึงหน้าที่พักปั๊บ
อินเดีย
อ้าว
ไม่ได้จองไว้ค่ะอ้าวเรียบร้อยเลย
อินเดีย
เออยุ่งเลยนะโอ้โหไปถึงปลายทางแล้วด้วยนะครับอ่ะไปดูช่วงแรกกันเลยครับไปเลย
ไป
ไป
สนุกคิดวิทยาศาสตร์
เข้าสู่ช่วงแรกของรายการครับ สนุกคิดวิทยาศาสตร์ครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องดาวพฤหัสกันนะครับ
ครับผมอ่าทบทวนความรู้นะฮะความรู้พื้นฐานของเด็กๆสักนิดหนึ่งนะครับ ดาวพฤหัสเป็นดาวลำดับที่เท่าไหร่ในระบบสุริยะของเราครับ
ห้าครับ เป็นดาวลำดับที่ห้าครับ
ห้า
ลำดับที่ห้าเรียงมามีอะไรบ้างครับ
มีดาวพุธดาวศุกร์โลกอังคาร
พุธ ศุกร์โลกอังคารพฤหัส
แล้วก็ พฤหัส
น่นะฮะพูดพร้อมกันเลยดีมากนะครับแล้วดาวพฤหัสเนี่ยถือว่าเป็นดาวเคราะห์ชนิดไหน
ดาวแก๊สครับ
ถ้าพูดถึงขนาดของดาวพฤหัสเป็นลำดับที่เท่าไหร่ถ้าเอาเอาแบบเล็กเอาเอาใหญ่เอาใหญ่สุด
หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่ง
เป็นอันดับหนึ่งเลยเหรอ
หนึ่ง
ใหญ่สุดเลยเหรอ
ถ้าเกิดไม่นับ
ผิด สอง
ดาวดวงอาทิตย์
ถ้านับดวงอาทิตย์สอง
อ่ะเราเราเลยนับเป็นเฉพาะดาวเคราะห์ไง
เพราะงั้นหนึ่ง
อ่า
อ๋อดาวเคราะห์
ดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์ก็เป็นอันดับหนึ่งเพราะว่า ในบรรดาสุริยะทั้งหมดเนี่ยไม่มีใครใหญ่กว่าดาวพฤหัสแล้ว
ใช่
ใช่ไหมครับดาวพฤหัสนี้ใหญ่แค่ไหนอ่ะ
ก็ใหญ่กว่าโลกประมาณ หนึ่งพันสามร้อยกว่าเท่า
หนึ่งพันเท่า
หนึ่งพันสามร้อย เท่าโอ้โหคือต้องเอาโลกเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ดวงมารวมกันถึงจะได้เป็นก้อนดาวพฤหัสแล้วดาวพฤหัสเนี่ยมีมวลมากกว่าโลกถึง หนึ่งพันสามร้อย เท่าหรือมีขนาดมากกว่าโลก หนึ่งพันสามร้อย เท่าแล้วความหนาแน่นของเขาเนี่ยนะฮะ มวลที่ออกมาเนี่ย มากกว่าโลกไหมเพราะว่าเขาเป็นแก๊สนะเขา
ไม่
น้อย
ไม่ได้เป็นดาวเคราะห์
ไม่
น้อย
หิน
ไม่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 
กว่า
ใช่ไหมฮะ
ไม่มากกว่าโลก
ไม่ไม่น้อยไม่น้อยกว่าโลกมากกว่าโลกแต่แต่ไม่มากกว่าเป็นพันเท่า
อ่า
คือเนื่องจากเขาเป็นแก๊สครับ
ประมาณ
สมมติเขาใหญ่กว่าเรา หนึ่งพันสามร้อย เท่าแต่ความหนาแน่นของเขาเนี่ยหรือว่ามวลของเขามากกว่าเราแค่ประมาณสามร้อยเท่า
สิบสามอ้าว
แต่เนื่องจากเขาเป็นแก๊สไงก็เลยแบบไม่ได้เป็นพันเท่า บรรยากาศส่วนใหญ่แร่ธาตุต่างๆที่อยู่ในดาวพฤหัส
ฮีเลียม
คิดว่ามีอะไรมั้งครับ
ฮีเลียมกับไฮโดรเจน
เพราะอะไร
เพราะว่ามีบรรยากาศคล้ายๆดวงอาทิตย์
นี่อ่านะฮะจำได้ไหมฮะเราเคยเล่าว่า ดาวพฤหัสเนี่ยเกือบจะเป็นดาวฤกษ์ดวงหนึ่งแล้วในระบบสุริยะเรานะครับ
ใช่ แค่มันมีมวลไม่พอ
อ่านะฮะก็เลยมีมวลไม่พอหรือว่าเขาจุดทำปฏิกิริยาฟิวชั่นแล้วไม่ติดนั่นเอง
มันไม่ติด
นะฮะพอไม่ติดเนี่ยก็เลยกลายเป็นดาวก๊าซไป
ใช่
นะฮะแต่ด้วยความขนาดใหญ่ของเขาเขาก็เลยมีอิทธิพลต่อดาวดวงอื่นมากนะมีการคำนวณกันว่าถ้าดาวพฤหัสมีมวลมากกว่านี้สักหกสิบเท่าปฏิกิริยาฟิวชั่นในแกนกลางของดาวเนี่ยก็จะทำให้เขากลายเป็นดาวฤกษ์ได้ ในดาวพฤหัสเนี่ยธาตุประกอบส่วนใหญ่ก็จะเป็นไฮโดรเจนและฮีเลียมเพราะมันเป็นเศษซากที่หลงเหลืออยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
เพราะฉะนั้น ในบรรยากาศของดาวพฤหัสเนี่ยถ้าเราเข้าไปในบรรยากาศชั้นแรกๆเนี่ยก็จะเป็นก๊าซฮีเลียมและไฮโดรเจนที่หนาแน่นมากๆพอลงไปลึกกว่านั้นเป็นอะไรครับ
ทอร์นาโด
เป็นมหาสมุทรไฮโดรเจนเหลว
โอ้โห
เพราะไฮโดรเจนมันจะควบแน่นกันมากจนกระทั่งกลายเป็นไฮโดรเจนเหลว
งั้น โอ้โห
ซึ่งมหาสมุทรไฮโดรเจนเหลวเนี่ยจะมีความลึกถึง สี่หมื่น กิโลเมตร
คือถ้าเกิดจมลงไปคือ
คือเอาโลกทั้งโลกอ่ะเอาโลกทั้งโลกอ่ะจมลงไปในมหาสมุทรนี้ได้โดยที่
ไม่รอด
ดาวพฤหัสไม่มีความเปลี่ยนแปลงเลย
คือแบบมันใหญ่มาก
มันใหญ่และมันหนามาก
แล้วก็แบบ หย่อนลงปึ๊บ
ใช่ นะฮะเพราะฉะนั้น ดาวพฤหัสจึงเป็นดาวที่ดาวฤกษ์ที่ไม่สามารถปะทุตัวเองได้แล้วก็เป็นดาวเคราะห์แก๊สที่มีอิทธิพลสูงมาก
หรือ
ใช่ไหมครับ ตำแหน่งของเขาเนี่ยอยู่ห่างไกลออกไปเพราะว่าถือว่าเป็นดาวเคราะห์ชั้นนอกนะครับของระบบสุริยะเรา จุด ที่เลยออกไปอ่ะ คือก่อนจากดาวอังคารเนี่ยก่อนจะไปถึงดาวพฤหัสเนี่ยเขาจะต้องมีแถบอันนึงอยู่เขาเรียกว่าแถบอะไรครับน้องแพทแถบดาวเคราะห์น้อย
อ๋อ
แถบดาวเคราะห์น้อยคือเกิดจากอะไรครับ
เกิดจากอุกกาบาตที่บินเข้ามาแล้วก็
อ่า
ติดอยู่ในวงโคจร
ทำไมถึงติดอยู่ตรงนั้น
เพราะว่า ดาวพฤหัสก็ดึง แล้วก็ดวงอาทิตย์ก็ ดึง
ไม่ มันเป็นจุดแห่งแรงดึงดูด
เอาไว้
มันเป็นจุดแห่งแรงดึงดูด คือดาวทุกดวงในดาวเคราะห์เนี่ยจะมีจุดแห่งแรงดึงดูดที่เขาเรียกว่า Lagrange point Lagrange point ก็คือจะมีทั้งหมด
อ๋อ
ห้า จุด
จุด
มีด้านหน้า ด้านหลัง ด้านซ้าย ด้านขวา แล้วก็ด้านลึกเข้าไปอีกอันหนึ่ง พอมี ห้า จุดแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ไอ้จุดตรงนั้นน่ะที่เป็นดาวเคราะห์น้อยทุกวันนี้ อันนั้นคือ Lagrange point ของดาวพฤหัส ซึ่งดาวเคราะห์น้อยหรือเศษซาก แอสเตอรอยด์ ดาวอุกกาบาตอะไรทั้งหลายแหล่เล็กๆเนี่ยจะบินมาแล้วจะโดนหยุดไว้ตรงนั้นหมด เปรียบเสมือนเป็นเกราะคุ้มกันดาวดวงต่างๆ
ยุด
ซึ่งรวมไปถึงโลกของเราด้วย
ที่อยู่ข้างใน โลกดาวอังคาร
ใช่
ดาวศุกร์ดาวพุธ
คุ้มกันทุกดวงเลยใช่
แล้วก็ดวงอาทิตย์
ใช่ มันทำให้ชะตากรรมของดาวเคราะห์ต่างๆในระบบสุริยะเราเนี่ยเป็นไปอย่างทุกวันนี้
เป็นได้ปลอดภัย
ไม่งั้น ไม่งั้นอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้ โดยเฉพาะโลกถูกไหม
คือ โลกก็คืออุกกาบาตตุ้ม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 
ใช่ คือเราคิดกันว่าเนี่ย ดาวต่างๆที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีสภาพแวดล้อมที่อยู่ได้เนี่ย มันเป็นเพราะว่าดาวเหล่านั้นโดนโจมตีจากอุกกาบาตที่วิ่งมาชน
ก็คือ อ่าลาการพอยต์อ่ะ
ครับ
มันยังดูดไม่ไหว
ใช่
แล้วมันก็ถูกปล่อยออกมาปึ๊ก
คือถ้าเราไม่มี Lagrange point เราก็จะโดนชน พอโดนชนเนี่ยเราจะเสียสมดุลใช่ไหมฮะสนามแม่เหล็กเราก็จะเสีย
แล้วเราก็จะปลิวออก
ชั้นบรรยากาศเราก็จะเสีย เราโดนพายุสุริยะเล่นงาน เราก็จะ สลายไปหมด ศูนย์ ศูนย์อากาศหายไปหมด
ตู
ใช่
เละ
นะครับ เพราะฉะนั้นดาวพฤหัสจึงเป็นดาวที่มีคุณประโยชน์ และเป็นดาวที่มีความคุ้มครองต่อดาวเคราะห์ต่างๆในระบบสุริยะ
ก็คือสำคัญมาก
นะเป็นดาวที่มีความสำคัญมากๆนะครับ ถ้าเราสังเกตภาพบนดาวพฤหัสเราจะเห็นจุดสีแดงๆเป็นวงวงหมุนหมุนวนอยู่ค่อนไปทางใต้เส้นศูนย์สูตรของดาวพฤหัส
คือ
อันนั้นคือพายุมหาศาลเป็นพายุที่ใหญ่มากๆ ซึ่งเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยพายุนั้นน่ะใหญ่กว่านี้นะ
ฮะ
ตอนนี้มันเล็กลง
จริงเหรอ
มันเริ่มสงบลงแล้ว
เพราะว่ามันแบบ อ่อนแอลง
เวลามันผ่านไปอ่า
เวลาผ่านไปเท่ากับเล็กลง
อ่า นะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะปะทุขึ้นมาเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่า หรือว่าจะสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรให้กับดาวพฤหัสได้หรือเปล่าอ่ะวันนี้เราก็ได้เรียนรู้และรู้จักกับดาวพฤหัสมากขึ้นแล้วนะครับนะฮะเราจบช่วงแรกกันเท่านี้ช่วงที่สองไปต่อกันเลยครับ
งั้น
เดี๋ยวน้องพีทจะได้พูดบ้างแล้วนะครับ กับช่วงทันโลกทันเทคไปกันครับ
ไปเลย
ไป
ทันโลกทันเทค
เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการครับทันโลกทันเทคครับ
วันนี้นำเสนอเรื่องอะไรครับพีท
โปรแกรม Presentation ครับ
นี่ Presentation นะเด็กๆรู้จักไหมครับ Presentation คืออะไร
รู้จักครับ
เป็นยังไงครับ เป็นโปรแกรม Presentation
มันเป็นเหมือน PowerPoint อ่ะ
อ่าเราเรียกว่า PowerPoint เนาะส่วนใหญ่เราจะรู้จัก
ใช่
จากโปรแกรม PowerPoint การที่เรารู้จักโปรแกรมชื่อว่า PowerPoint เนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะว่า PowerPoint เนี่ยเป็นโปรแกรมนำเสนอหรือ Presentation ตัวแรกๆของโลกนี้เลย
อือฮึ
อาจจะมีคนทำในชื่ออื่นก่อนหน้านี้มาก่อน แต่ตัวที่ประสบความสำเร็จและเป็นตัวที่เริ่มต้นกับการทำ Presentation บนคอมพิวเตอร์คือ PowerPoint เลย
อืม
PowerPoint เป็นของบริษัทอะไรครับ
Microsoft
นี่ ถามลึกไปกว่านั้นอีก เจ้าของบริษัท Microsoft สมัยนั้นชื่อคุณอะไรครับ
บิลเกต
โอ้โห คุณบิลเกตนี่
จำได้เขาจำได้
เป็นไงสุดยอดไหมโอ้โห แหมจะถามต่อก็ไม่ได้ คุณถามดีกว่า คุณ
เอ่อใครเป็นคนสร้าง PowerPoint อ่ะ
อ่า ไม่ใช่บิลเกตแน่นอน บิลเกตเนี่ยไปซื้อมาอีกทีหนึ่ง
อ้าวเหรอ
โปรแกรม PowerPoint เนี่ยนะฮะ พัฒนาโดยคนที่เป็นโปรแกรมเมอร์นะครับ ชื่อว่าคุณบ๊อบกัสกิน
อืมบ๊อบกัสกิน
คุณบ๊อบกัสกินเนี่ยไม่ได้อยู่บริษัท Microsoft ตั้งแต่แรก
อ้าว
นะฮะเขาเนี่ยมานั่งหาวิธีพัฒนาการนำเสนอภาพ
ภาพ
อ่าสมัยก่อนเนี่ยเรายังไม่มีคอมพิวเตอร์
แบบ
เรายังไม่มี
อือฮึ
Presentation เราจะ Presentation อะไรหรือจะนำเสนออะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องใช้ฟิล์มสไลด์ ฟิล์มสไลด์นี่เด็กงงเลย
อ่าฮะ
เพราะเด็กไม่รู้จักฟิล์ม
พี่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 ไม่รู้จักหรอกใช่พี่แค่พูดฮะไปงั้นแหละ
<laughs> ใช่ฟิล์มฟิล์มสไลด์มันคือมันคือฟิล์มสี
อ่าฮะ
ที่กล้องถ่ายรูปสมัยก่อนเนี่ย คือกล้องถ่ายรูปโดยทั่วไปอ่ะมันถ่ายออกมาเป็น negative ถูกไหมครับ
ใช่
ถ่ายมาเป็น negative เนี่ยมันเอาไฟส่องเนี่ยมันไม่สามารถเห็นเป็นรูปภาพได้ มันต้องเอาไปทำเคมีล้างกันก่อน
อือฮึ อือฮึ
แต่ฟิล์มสไลด์เนี่ยมันคือฟิล์มที่เป็นฟิล์มสีปกติเลย
แล้วพอสองก็จะออกมาเป็นภาพใหญ่
ถ้าเราถ่ายด้วยฟิล์มสไลด์เสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไฟส่องเนี่ย มันจะกลายเป็นภาพสีแบบปกติฉายอยู่บนจอได้เลย
อ๋อเหมือนโปรเจคเตอร์
เอ
ใช่ไหม
อ คล้ายๆโปรเจคเตอร์นะฮะ ทีนี้เราก็จะมีการถ่ายฟิล์มสไลด์มา ถ้าเราอยากทำงานนำเสนอใช่ไหมครับ เราก็ต้องไปทำเป็นฟิล์มสไลด์มา แล้วเอามาใส่ในเครื่องฉายฟิล์มสไลด์ เขาเรียกว่าเครื่องฉายสไลด์
อือฮึ อือฮึ
อ่า เครื่องฉายสไลด์ก็จะเป็นแว่นขยายเล็กๆ แล้วก็มีหลอดไฟสว่างๆยิงผ่าน เอาแผ่นฟิล์มมาวางไว้ข้างหน้า มันก็จะฉายแล้วออกไป
อือฮึ
เราก็จะเห็นเป็นภาพใหญ่ๆ ก็สามารถนำเสนอได้
อือฮึ
ทำอย่างเงี้ยมาจนกระทั่งถึงยุคปีประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อือฮึ
คุณบ๊อบกัสกินก็เลยบอกว่า อุ้ยอยากอยากทำอุปกรณ์ที่ใช้คอมพิวเตอร์แทนเครื่องฉายสไลด์ตัวนี้
อ๋อ
อ่าเพราะว่าเครื่องฉายสไลด์มันแพง
พี่ขอเดาเขาเอามาให้สตีฟจ็อบส์
ครับผม คนที่เอาไปให้สตีฟ จ็อบส์คือบิลเกต
อ้าว
<laughs> คือเขาคิดโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมาก่อน
อ่าฮะ
เขาสร้างโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมา แล้วบริษัท Microsoft ก็เห็นว่ามันเป็นโปรแกรมที่ดีมาก
อืม
ก็เลยไปขอซื้อมานะฮะ ไปขอซื้อลิขสิทธิ์มานะฮะ
อืม
จ่ายเงินไป สิบสี่ ล้านดอลลาร์
โอ้โหกี่บาทเนี่ย
สมัยนั้นนะ ก่อนปี สองพันน่ะ สิบสี่ ล้านตอนนี้น่ะ
อืม
ถ้าเทียบกับตอนนี้น่าจะประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน
ฮะหนึ่งพัน
หนึ่งพัน เท่าอ่ะ
อือหือ
เยอะมาก ซื้อมาเป็นสมบัติของบริษัท Microsoft เสร็จเรียบร้อย ไม่ได้เอาไปใส่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เป็น Windows พี ซี ก่อน เพราะว่าบิลเกตเนี่ยเขาอยากจะเอาใจบริษัท Apple เขาก็เอาไปเสนอให้คุณสตีฟ จ็อบส์
อ่ะฮะ
ใส่ลงไปในเครื่อง Apple ก่อนนะครับ เป็น Apple รุ่นแรก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็น Apple ทู เอส อี หรือเครื่องคอมพิวเตอร์ Apple Lisa นะครับ ที่เป็นชื่อของลูกสาว Steve Jobs นะ แต่ Lisa เนี่ยไม่โด่งดังเลยนะ ขายไม่ค่อยได้ จะมาโด่งดังอีกทีนึงตอนเป็น Macintosh แล้ว เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็เอามาใส่ใน Microsoft Windows
อือหือ
แล้วก็ทำให้ผู้คนได้ใช้กันอย่างแพร่หลาย ก็รู้จักโปรแกรม PowerPoint เป็นอย่างดี
อือหือ
มันใช้แทนเครื่องฉายสไลด์ แล้วก็ฉายภาพขึ้นมา เราก็สร้างภาพบนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนาะ บนบน PowerPoint เนาะ แล้วก็ฉายขึ้นไป แล้วก็สามารถเรียงหน้า หนึ่ง หน้า สอง หน้า สาม มีเอฟเฟกต์วิ่งเข้าวิ่งออกตัวหนังสือ คือพื้น background มาก่อน ตัวหนังสือมาทีหลัง รูปภาพค่อยๆลอยขึ้นมา มันมีเอฟเฟกต์ด้วย เขาเรียกว่า transition มาถึงปัจจุบันเนี่ย เราไม่ได้มีแค่ PowerPoint อย่างเดียวแล้วนะ ที่เป็นโปรแกรมนำเสนอ
เหรอ
อ่า เด็กๆอาจจะบอกว่า เอ๊ะ ถ้าคุณครูบอกให้ทำ Presentation เราต้องไปหา PowerPoint มา PowerPoint เนี่ยเป็นโปรแกรมที่จะต้องเสียเงินจ่ายเงินอยู่ในชุดของ Microsoft Office ถูกไหม ถ้าเราไม่จ่ายเป็นรายเดือน รายปี เราก็ต้องซื้อขาด ซึ่งยังไงวิธีไหนก็ต้องจ่ายเงินอยู่ดี
ก็ก็ก็แพงอยู่ดีอ่ะ
ใช่ ใช่ แต่ถ้าเราอยากจะได้โปรแกรมที่เอาไว้ทำ Presentation ที่ไม่ใช่ PowerPoint แต่ใช้ฟรี
อ๋อ
มีนะครับ
ฟรีเหรอ
มีนะครับอ่า
ฟรีด้วย
อันดับแรกเลยคู่แข่งของ Microsoft เลยนะครับ นั่นก็คือ Google ถูกไหมครับ
อ่าใช่
ใช่
Google มีโปรแกรมหนึ่งที่คล้ายกับชุด Microsoft Office ทั้งหมดเลยนะ
อือฮึ
อย่าง PowerPoint เนี่ย เป็นของ Microsoft Google ก็มีตัวหนึ่งชื่อ Google Slide
โอ้โหก๊อปเลย
นี่เป็นไง ชื่อชื่อเหมือนชื่อเหมือนเครื่องฉายสไลด์สมัยก่อนเลย
พี่พี่ไม่เคยรู้จัก Google Slide เลย
เออ เดี๋ยวไปลองดูได้กลับไปบ้านจะลองไปเข้า Google ดู
ได้
Google Slide เนี่ยเหมือน PowerPoint เลย แต่ใช้ฟรี
อ๋อ
แล้วเซฟไฟล์ไว้อยู่บนคลาวด์ด้วย ไม่ต้องเซฟลงแผ่นหรือว่า thumb drive หรือฮาร์ดดิสก์แต่อย่างใด เราสามารถเซฟไว้บนคลาวด์ไว้ใน Google Drive ของเรา แล้วเราก็ไปดาวน์โหลดที่ไหนก็ได้ ส่งไปให้ใครก็ได้
อือฮึ
มันง่ายมาก แล้วก็มี template มี background มีรูปภาพสำเร็จรูป มีรูปแบบ layout ให้เราตกแต่งนะฮะมี
อืม
ใช้งานได้เหมือนกันเลย Google Slide ก็ใช้ฟรี
เหรอ
อ่า ดีไหม มีโปรแกรมอีก มีหลายตัว
อ่ะ อีกแล้ว
มีอีก โปรแกรมที่มีความสวยงามเพิ่มขึ้นมาหน่อย แต่อาจจะต้องมีทั้งแบบใช้ฟรี แต่ถ้าอยากได้สวยๆ ต้องเสียตังค์ โปรแกรม Canva เคยได้ยินไหม
โอ้ เคยได้ยินชื่อนี้คุ้นมาก
Canva นี่คุณแม่เคยใช้ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมฮะ
ใช่ น่าจะใช่
อ่าหรือบน iOS เนี่ยบน iPad หรืออย่างบน iPhone เนี่ยก็มีโปรแกรมตัวหนึ่งของ Apple นะ เพราะว่าบิลเกตเนี่ยเขาเลิกขาย PowerPoint ให้ Apple ไปสักพักหนึ่ง Apple เลยบอกว่า งั้นเราทำเอง ชื่อโปรแกรม Keynote Keynote นี่สวยมากนะ สามารถแบบมีแบบว่าเป็นไฟลุกฟึบแล้วก็เป็นภาพปุ๊บขึ้นมาอย่างนี้ได้
เฮ้ย เจ๋งอ่ะ
อนิเม
เออ
แอนิเมชัน
คือคือ transition เป็น
แอนิเมชัน
animation เลยมี special effect ด้วย หรือหรือแบบลูกเล่นแบบการ์ตูนการ์ตูนหน่อยๆ มีโปรแกรมนำเสนอที่ชื่อว่า Powtoon
ชื่อคุ้น
เด็กๆเนี่ยเด็กๆ ถ้าทำส่งอาจารย์นะพ่อแนะนำให้ใช้ Powtoon เลย ใช้ฟรีด้วย แล้วก็มีลูกเล่นแบบเด็กๆนะ มันจะมีแบบเอฟเฟกต์สวยๆ มีดวงดาวมีอะไรให้แปะเสริมเข้าไป
จริงเหรอ
มันจะดูดีมากๆครับผม
คุณพ่อครับ แต่เสียดายที่เชื่อพี่แพทบอกให้
ครับ
ใช้ได้แค่ใน PowerPoint
อ๋อไม่ไม่เขาเขาเรียกว่า PowerPoint เฉย
เหรอ
เราสามารถไปทำจากโปรแกรมอื่น แล้วเซฟเป็นไฟล์ PowerPoint มาเปิดใน PowerPoint ก็ได้ ใน Powtoon ใน
เหรอ
Google Slide ใน Keynote
คือมันคล้ายๆกันเลยใช่ไหม
มันเป็นชนิดเดียวกัน
และ แล้วเราก็เอามาใส่ใน PowerPoint ได้
เอามาใส่ใน PowerPoint ได้ด้วย เราไม่จำเป็นต้องทำใน PowerPoint อย่างเดียว
ก็คือ PowerPoint มันอาจจะยากเกินสำหรับเรา
ใช่
แล้วก็ไปใช้ในอันอื่น
ใช่ อันอื่นง่ายกว่า แล้วที่สำคัญคืออาจารย์อาจจะไม่ทราบ ว่ามันมีโปรแกรมอื่นนอกเหนือจาก
อืม
PowerPoint อาจารย์ก็เลยสั่ง PowerPoint
และอาจารย์ก็จะตก
โอ้ my god
เห็นไหมเราก็จะเซอร์ไพรส์อาจารย์ อาจารย์ผมทำฟรีนะครับ นี่สุดยอดเลยน้องๆนี่นะฮะเตรียมไปแนะนำอาจารย์ได้เลยนะฮะเราแบ่งปันความรู้ให้อาจารย์ได้
โอ้พ่อ
นะครับอาจารย์ก็จะได้ชื่นชมเราบอกว่าเก่งมากหนูๆมีโปรแกรมแบบฟรีมาแบ่งๆเพื่อนๆด้วย
และครูก็จะขอบคุณครับ
ดีไหมครับอ่ะได้ความรู้กันไปนะครับกับทันโลกทันเทคในช่วงที่สองวันนี้นะครับกับโปรแกรมนำเสนอ Presentation ว่าไม่ได้มีแค่
ครับ
PowerPoint อย่างเดียว มีโปรแกรมฟรีๆเยอะแยะเลย อย่าง Google Slide Powtoon นะครับหรือว่าบน
Keynote Google Slide การ์ตูน
iOS กับ iPad ก็จะมี Keynote ซึ่งเป็นโปรแกรมโหลดฟรีแล้วทำเอฟเฟกต์ได้สวยด้วย
อืม Keynote นี่น่าใช้นะ
นะครับ ใช่ครับ จบช่วงที่สองของรายการครับ เราไปต่อช่วงที่สามกันเลยนั่นก็คือระวังภัยไซเบอร์
ลองไว้ไซเบอ ร์
ระวังภัยไซเบอร์ ช่วงที่สามของรายการครับระวังภัยไซเบอร์วันนี้จะมาเตือนเรื่องของเพจที่พักหลอกลวง
ลวง
นะเล่าให้ฟังว่าเพจที่พักหลอกลวงมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับอันนี้เป็นภัยต่อคนที่ทำธุรกิจด้านการท่องเที่ยวนะครับเพราะคนที่ทำธุรกิจด้านการท่องเที่ยวเนี่ยคุณเป็นเจ้าของรีสอร์ทเจ้าของโรงแรมเจ้าของบ้านพักนะฮะหรือว่าในรูปแบบใดก็ตามแต่คุณก็จะต้องโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวหรือที่พักของคุณผ่านทาง Facebook ใช่ไหมฮะเปิดเป็นเพจหรือจะสร้างเป็นเว็บไซต์ของตัวเอง เวลามิจฉาชีพอะครับ เขาอยากจะสร้างเพจปลอมๆขึ้นมา เขาจะเลือกเพจที่เป็นเพจที่พักแบบนี้แหละ
อือหือ
เพราะวิธีการสร้างหรือก๊อปปี้ขึ้นมามันง่ายมาก
เหรอ
ง่ายยังไงรู้ไหม
เอาผ้าแปะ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 แล้วก็ทำให้เลื่อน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 ได้
อ่าภาพเอามาจากไหน ภาพก็ไปเอามาจากเพจที่เป็นตัวจริงนี่แหละ
อ๋อ
ถูกไหมฮะ คือเลือกมาหนึ่งเพจ เอาเพจที่แบบว่าขายดีๆหน่อยนะ มีคนชอบไปพักเยอะๆ เราก็ก๊อปชื่อมาก่อนเลย เสร็จแล้วก็ไปดูดรูปในเพจเขา ข้อความต้องคิดเองไหม
ไม่
เอาจากไหน
เผ็ดจริง
เอาจากในเพจจริงมาเลย เรียกว่า ก็ก๊อปทุกอย่างมาเลยแล้วมาเปิดเพจใหม่
อือฮึ
แต่สิ่งที่น่าสงสัย ของเพจพวกนี้นะครับ คือมันจะมีความไม่สมบูรณ์ของการก๊อปปี้ บางทีคนทำก็อาจจะสะเพร่า ทำให้เราสังเกตได้นะครับ อาจจะเอารูปสถานที่ท่องเที่ยวหรือรูปห้องพักชนิดหนึ่งมา แล้วเอาข้อความของอีกห้องพักหนึ่ง ซึ่งชื่อคนละชื่อหรือรายละเอียดคนละรายละเอียด เช่นห้องพักตกแต่งเป็น เป็นต้นไม้ในป่าเป็นสวนในป่า ข้อความมาเลยบอก ตกแต่งสไตล์น้ำตกเมืองหนาวอ้าว มันคนละเรื่องกันอะถ้าเพจไม่จริงเนี่ยเวลาเราเข้าไปเนี่ยถ้าเราไม่สังเกตเรื่องพวกนี้นะครับว่าความสมบูรณ์ของเนื้อหาที่เขาก๊อปมาเนี่ยครับรวมไปถึงชื่อเพจด้วยนะฮะ
อืม
บางทีสร้างขึ้นมาแบบลวกๆแล้วพอเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราไปเจอตรงนี้ถ้าเรามองไม่ออกเราก็จะหลงเชื่อเข้าไปหนึ่ง step ละ step ที่สอง เพจปลอมพวกนี้เนี่ยจะสร้างแรงจูงใจให้กับเหยื่อที่เข้ามาเสียเงินจองค่าห้องพักในราคาที่ถูกมากๆห้องพักจริงอาจจะราคาคืนหนึ่ง สี่พัน บาทโอ้โหราคาสูงเลย
อืม
ใช่ไหมฮะ
ถ้าเกิดเป็น point แบบ
แล้วถ้าเป็นเพจปลอมจะเหลือเท่าไหร่ครับ สี่พัน บาท
สี่ร้อยบาท
สี่ร้อย บาทโอ้โห
อันนั้นคือแบบ
ใครเห็นก็อยากมาแบบโหห้องขนาดนี้ได้คืนละสี่ร้อยบาท
คือแบบ อืม จ่ายเลย
โปรโมชั่นสุดขีดรีบจองเลยใช่ไหมพอรีบเข้ามาปุ๊บเนี่ยคนพวกนี้เขาก็จะมีวิธีการพูดคุยเขาก็จะบอกว่านี่เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับซึ่งจะมีภายในวันนี้เท่านั้น
ใช่
คุณต้องตัดสินใจจองแล้วโอนเงินมาเข้ามาจองกับเราก่อนเลยไม่ฉะนั้นมันจะหมดเขตแล้วนะ อ่าการบีบบังคับนี่จะเร่งทำให้คนเนี่ยยิ่งเข้าใจผิดมากยิ่งขึ้นยิ่งตกเป็นเหยื่อมากยิ่งขึ้นถูกไหมครับ
อืม
ก็เสียเงินจองเข้าไปพอจองเสร็จปุ๊บไปถึงหน้าที่พักโอ้เตรียมเข้าห้องเลยโอ้ตกแต่งเป็นแบบสวนป่าอย่างดี ไปถึงปุ๊บวางกระเป๋าข้างหน้ายื่นหลักฐานการจองเออไม่ได้จองกับที่นี่นะคะ เสร็จเลยนะ
คือแบบ
เสร็จเลยนะ
โดนเลยอะ
มึนหูตึบเลยนะ
เขาแบบโอ้ไม่
โอ้ไม่เลยนะ งงเลยนะ ไปไม่ถูกเลย ไปไม่เป็นเลยนะครับ ใครเจอแบบนี้ต้องระวังด้วยนะครับ บางทีเนี่ยคนที่ไม่รู้โดนหลอก แล้วไปแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าของที่พักจริงๆอีก ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับเขาอีก วิธีป้องกันอ่าอันดับแรกนะครับ คุณจะไม่หลงกลเป็นเหยื่อของเพจปลอมเหล่านี้ คุณต้องตรวจสอบให้ดีก่อนว่า มีเพจชื่อเดียวกันแบบนี้เยอะไหม ถ้ามีชื่อเดียวกัน ลองเปรียบเทียบดู ลองดูจำนวนคน follow ลองดูจำนวนคนติดตาม และดูปฏิสัมพันธ์ของการที่เขาตอบกับคนในเพจ ถ้าเป็นเพจปลอมเราจะดูรู้ทันทีครับว่ายอดจะน้อยแล้วเพิ่งตั้งได้ไม่นาน สถานที่ที่พักท่องเที่ยวแบบนี้เนี่ยเขาอยู่กันมาเป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปี เขาจะต้องมีหลักฐานที่มั่นคงกว่านี้ สองก็คือราคาที่ถูกเกินไป ถ้าราคาถูกเกินไปอย่าหลงเชื่อให้เอะใจไว้ก่อนว่าไม่ถูกต้อง สามก็คือก่อนจะจองนะครับ จะสภาวะโปรโมชั่นลดราคาภายในวันนี้แค่ไหนก็ช่างคุณต้องสละเวลาสัก ห้า นาที สิบ นาที ตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนนะครับว่า ชื่อบริษัทถูกต้องไหมนะครับ มีชื่อผู้ประกอบการเอาไปค้น Google ดูก่อนว่าเป็นเจ้าของกิจการนี้จริงหรือไม่ ตรวจสอบข้อมูลแวดล้อมเสร็จแล้วลองสอบถามเขาดูว่าถ้าจองไปแล้วเนี่ยจะได้ใบเสร็จออกมาไหม ถ้าเป็นมิจฉาชีพนะครับจะไม่มีใบเสร็จสแกนออกมาหรือเป็นหลักฐานการรับเงินที่ชัดเจน ให้สงสัยไว้เลยว่าเราโดนหลอกแล้วนะครับ ถ้าเรารอบคอบขนาดนี้เนี่ยเราก็จะรอดพ้นจากเพจที่พักหลอกลวงเหล่านี้ได้ เพราะฉะนั้นระวังด้วยนะครับ เพจที่พักหลอกลวงตอนนี้เยอะมาก เพราะว่าเราตั้งแต่เปิด หยุดไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเนี่ยเราก็เปิด ประเทศเปิดพื้นที่แล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวมากๆ เพราะฉะนั้นเรื่องหลอกลวงก็จะหันมาทางโซนธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้น ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับนะครับ ไปช่วงท้ายสุดของรายการเลยนะครับ นั่นก็คือช่วง
คิด
คิดทัน
เซนทันไอ
ทันไอ
ไอทีไปช
ที
ไป
มกันเลยครับ
ป่ะ
หากใครคิดว่าเด็กเป็นโรคซึมเศร้าไม่ได้ ขอบอกว่าเป็นไปได้ครับ แต่ถ้ารู้ทันสังเกตดีๆ จะทราบง่ายมากกว่าผู้ใหญ่อีกด้วย เพราะเด็กจะเก็บอาการไม่อยู่ แสดงออกตามสิ่งที่รู้สึก และหากพ่อแม่กังวลว่าลูกเราเข้าข่ายหรือไม่ วันนี้ทีมงานคิสตันไอทีมีวิธีลองเช็คลูกๆของเราว่าเข้าข่ายโรคซึมเศร้าหรือไม่ได้ตามนี้เลย เพื่อเป็นการรับมือให้ทันกับอารมณ์ที่เปลี่ยนไปของลูกเรา สาเหตุของโรคซึมเศร้าในเด็ก ทางชีวภาพเกิดจากพันธุกรรม ถ้ามีประวัติโรคซึมเศร้าในครอบครัว ก็จะทำให้เด็กมีโอกาสป่วยด้วยโรคซึมเศร้ามากกว่าเด็กทั่วไป ยาบางชนิดสามารถทำให้เป็นโรคซึมเศร้าได้ ทั้งสิ่งแวดล้อมอื่นประกอบไปด้วย ความเครียดหรือรู้สึกไม่ชอบ กลัว กังวลกับบุคคลรอบข้าง หรือเด็กขาดความมั่นใจในตนเอง กลัวการแข่งขัน ลูกเข้าข่ายเป็นโรคซึมเศร้าหรือไม่ สามารถสังเกตได้ดังนี้ ลูกเริ่มเก็บตัวไม่ค่อยพูดเหมือนก่อน ลูกทำอะไรก็เฉยชาไปหมด ลูกจะมีอารมณ์ที่ซึมเศร้าลง เบื่อหน่ายมากขึ้น หรืออาจมีอารมณ์หงุดหงิดบ่อยทั้งวัน ลูกชอบแอบร้องไห้ ลูกไม่มีความสุข ความเพลิดเพลินเมื่อทำกิจกรรมที่ชอบ ลูกไม่อยากอาหาร น้ำหนักลดลง หรือในขณะที่เด็กบางคนก็ทานอาหารมากเกินไป ลูกจะนอนไม่หลับ หลับหลับตื่นตื่น หรือตื่นเร็วกว่าปกติ หรือนอนทั้งวัน ลูกไม่มีสมาธิในการเรียน ความจำแย่ลง ลูกชอบรู้สึกผิด โทษตัวเอง รู้สึกไร้ค่า สุดท้ายพูดเรื่องการตาย และอยากฆ่าตัวตาย สำหรับวิธีรับมือเมื่อลูกเป็นโรคซึมเศร้า โดยพ่อแม่คนหมั่นพูดคุยกับลูก สังเกตพฤติกรรม สอบถามอาการสารทุกข์สุขดิบ ถามถึงความสุขของลูก เพื่อช่วยแก้ปัญหาในเบื้องต้น ก่อนที่ลูกจะตกอยู่ในภาวะซึมเศร้า การทำกิจกรรมร่วมกับลูก ไปทำกิจกรรมใหม่ๆ บรรยากาศใหม่ๆ เพื่อให้เด็กมีความสุขเพิ่มขึ้น พูดคุยกับลูกโดยเหตุและผล ไม่ใช้อารมณ์ ให้ความเอาใจใส่ และความอบอุ่นแก่ลูกอยู่เสมอ เปิดโอกาสให้ลูกได้เล่าปัญหาที่เกิดขึ้น ไม่เร่งรัด ให้บรรยากาศที่ผ่อนคลาย ไม่ตึงเครียด คอยสำรวจพฤติกรรมหรือขอความช่วยเหลือจากคุณครู ให้ช่วยสอดส่องพฤติกรรมของลูก และเปิดเผยพูดคุยกับคุณครู เพื่อแลกเปลี่ยนปัญหาของลูกที่พบที่บ้านและโรงเรียน เพื่อร่วมมือกันแก้ไขปัญหาอย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามเมื่อลองทำตามวิธีดังกล่าวแล้ว หากลูกยังอาการไม่ดีขึ้น ควรปรึกษาจิตแพทย์โดยด่วน เพื่อรับการรักษาอย่างถูกต้องต่อไป
หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการ Smart Kids เด็กไฮเทค
มาคิดเด็กไฮเทค
เจอกันสัปดาห์หน้านะครับกับความรู้และเรื่องสาระน่ารู้น่าสนใจแบบนี้ตลอดทั้งรายการนะครับ สัปดาห์หน้าเราก็จะยังคงมีเรื่องราวต่อไปที่แบบโอ้โหเรื่องดวงดาวก็ยังไม่จบเลยนะเลยจะจะไปดาวเสาร์กันใช่ไหมครับ
ใช่ ดาวเสาร์ดาว
อ่านะฮะเรื่องของ ไอ ที ก็ยังมีอีกหลายแง่มุม่มากๆที่ให้นำเสนอรวมไปถึงระวังภัยไซเบอร์ด้วยนะครับรายการนี้ผลิตโดย
ใช ใช่ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาครับ อยู่ถนนศรีอยุธยา เขตราชเทวีครับ กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ครับ
เรามีเว็บไซต์ด้วยนะครับเว็บไซต์ของเราคือ
ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วีครับ
ครับแล้วก็ Facebook Page ครับ
ETV Channel ครับ
ครับผมมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้รายการเวลาหมดลงแล้วครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เขามองส่องกล้องเข้าไปนะครับด้วยกล้องที่เขาทำเองนะสมัยนั้นไม่ได้มีขายนะ
ใช่เขาทำเอง
ทำเลนส์แว่นขยายขึ้นมาเองแล้วส่องเข้าไปแล้วค้นพบว่ามีดาวดวงหนึ่งซึ่งรูปทรงมันไม่ได้กลม
มันแปลก มันเป็นเหมือน
อ่ามันเหมือนมีอะไรกันนูนๆออกไปด้านข้าง
ใช
พอปรับ่เลนส์กล้องให้มันชัดขึ้นปุ๊บเนี่ยส่องเข้าไปอีกทีหนึ่งอู้หู
ดาวนั้นมีวงแหวน
ดาวดวงนั้นมีวงแหวนด้วยนะครับนี่คือความพิเศษของดาวเสาร์เลยเป็นดาวที่มีวงแหวน เราอยากจะอ่านข่าวทีเดียวจาก สิบ ยี่สิบ เว็บรวมอยู่ในที่เดียวเราก็ใช้ อาร์ เอส เอส Feed ดึงสิ่งเหล่านั้นมา
อือฮึ
เราก็ไม่ต้องเอาออกจากเว็บนี้ไปเข้าเว็บนั้นออกจากเว็บนั้นไปเข้าเว็บนี้อู้เหนื่อย ดึงทีเดียวเลยปรูดเดียวมายี่สิบเว็บแล้วมาอ่านอยู่ที่เดียวกันเลย
อืม อือฮึ
เวลาเขาไปหลอกคนอื่น เขาจะ หลอกให้คนอื่นโอนเงินมาให้เนี่ย น้องแพทคิดว่าเขาจะหลอกให้คนอื่นโอนมาที่บัญชีเขาหรือบัญชีใคร
บัญชีเรา
บัญชีใคร ไม่ใช่เราดิ
บัญชีเขา
บัญบัญชีเขาไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าถ้าบัญชีเขาตำรวจก็สามารถไปตามจับเขาได้เพราะเขาเป็นคนรับเงิน
จริง
เขาก็เลยต้องหาบัญชีคนอื่น มาเป็นตัวล่อไว้ก่อนชั้นหนึ่ง ซึ่งเราเรียกบัญชีนี้ว่าบัญชีม้า
อืม ม้า
อ่า